สวัสดีครับท่านที่เคารพ ตรงนี้คือสามแยกท่าจุ้ยอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ตรงนี้ทางหลวงทำมาเป็นต้นแบบถนนไร้ไฟแดงนะครับ ตรงนี้ปกติเป็นสามแยกเขาขอไฟแดง แต่ทางหลวงรู้ว่าถ้าทำไฟแดงรถก็จะติด ท่านจึงทำสะพานยกระดับให้ แต่ถ้าทุกๆแยก ต้องการให้รถไม่ติดเนี่ยยกเลิกไฟแดง ใช้ไฟแดงอัจฉริยะแล้วก็ทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าข้างๆอย่างนี้นะครับ ทำไม่ต้องกว้างนะครับขึ้นไปอย่างนี้แหละ เพราะทำทางรองข้ามทางหลักเนี่ย ไม่ต้องปิดถนนตอนก่อสร้าง ถนนหลักสี่เลนสุขุมวิทเนี่ยจะวิ่งได้ตลอดเวลา ไม่มีติดเลยนะครับดูครับ สาเหตุที่รถติดเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย มันเกิดจากไฟแดง ถ้าทำใหม่ถนนทุกแห่งไม่มีไฟแดง ปัญหารถติดก็จะไม่มีเลยนะครับ เราเห็นทุกแยกเลย มีรถติด แต่ที่นี่ไม่มีรถติด เพราะว่ารถมันไม่มีไฟแดงรถไม่ติดนะครับ ฉะนั้น การพัฒนาถนนใหม่นะครับ ดูรถนะครับ รถวิ่งมาแบบเนี้ย ถ้ามีไฟแดง สองนาทีรถก็จะติดประมาณสี่ห้าสิบคันน่ะ แต่ถ้าไม่มีไฟแดงเนี่ยปัญหารถติดก็ไม่มีเลยเอ่อวิ่งผ่านตลอดดูคันนี้นะครับ ดูคันนี้ เห็นไหมครับเนี่ย ไม่มีไฟแดงเนี่ยเขาวิ่งขึ้น ทางยกระดับข้ามไปทันทีไม่มีปัญหาเรื่องรถติดเลย เวลานี้เราไปดู ถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรีรถก็ติด สี่แยกหนองปือสามสามหนึ่งตัดกับสามสี่สี่รถก็ติด แต่ถ้าวิธีแก้เนี่ยยกเลิกไฟแดงใช้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าสองข้างรถจะไม่ติดเลย เพราะสาเหตุเนี่ย รถทางรองจะข้ามทางหลักกับยูเทิร์นอ่ะถ้าทำเป็นถนนไร้ไฟแดงเนี่ยมันไม่มีไฟแดงไม่มียูเทิร์นรถก็ไม่ติดเลย ทุกแห่งทำได้เหมือนกันหมดนะครับ การพัฒนาถนนดร.ประวัติบอกว่าต่างประเทศเขาทำทางรองข้ามทางหลักอะทางหลักไม่ต้องทำอะไรเลยสี่เลนเนี่ยวิ่งผ่านตลอดเลย ทำทางรองก็มันเดี๋ยวนี้มันมีเสาคอนกรีตสำเร็จรูปพอตั้งแล้วก็เอามาวาง ก็ไม่ต้องปิดถนนตอนก่อสร้างนะครับ เราสามารถทำถนนสุขุมวิทเนี่ยให้เป็นถนนไร้ไฟแดงแบบมอเตอร์เวย์ได้เลย มอเตอร์เวย์รถไม่ติด สุขุมวิทรถก็ไม่ติดได้ เราต้องยกเลิกยูเทิร์นพื้นราบกับยกเลิกไฟแดง เปลี่ยนยูเทิร์นพื้นราบเป็นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้า แล้วรถปัญหารถติดก็จะไม่มีเลยนะครับ จะวิ่งผ่านตลอดเนี่ยแบบแบบคันนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย วิ่งผ่านตลอดไม่มีติดนะครับ ทุกแห่งเหมือนกันหมดเวลานี้ ทางชลบุรีอ่ะ ต้องทำที่สี่แยกหนองปลือ เอ่อหนองชาก บายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรีอ่ะใช้ยูเทิร์นเกือกม้าแห่งละสองตัวสองตัว ปัญหารถติดจะไม่มีเลย ไม่ต้องเสียเวลาเลยถนนสุขุมวิทจะเป็นเหมือนมอเตอร์เวย์ถนนสามสี่สี่ก็จะวิ่งผ่านตลอดเหมือนมอเตอร์เวย์ ฉะนั้น ความจริงก็ รถติด เพราะไฟแดง ที่วังจันทร์เนี่ยขยายถนนเป็นสิบเลนรถก็ยังติด เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีไฟแดงหนองเสือช้างก็กว้าง ถนนสามสี่สี่ก็ยกเลิกไฟแดงสี่แห่งเลยหนองกันเกาหนองเสือช้างวังจันทร์เอ่อประแสบน ถนนสามสี่สี่ก็จะเป็นถนนไร้ไฟแดงรถก็วิ่งผ่านตลอดนะครับถนนสามหนึ่งหนึ่ง ยกเลิกไฟแดงเนินโมกหนองเสม็ดเกาะโพเนินหินเอ่อหนองปือ รถก็วิ่งผ่านตลอดก็ไม่ติดเลยฉะนั้น พัฒนาถนนต้องทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยข้ามแยกทุกแห่งทำทางรองข้ามทางหลัก ปัญหารถติดก็จะไม่มีเลย เเห็นไหมครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะ เราเห็นรถติดเนี่ยเป็นเพราะไฟแดงไม่ใช่ถนนแคบไม่ใช่รถมาก มีคนบอกว่าถนนแคบรถมาก อันนั้นน่ะมันเป็นโบราณนะครับถ้าสมัยใหม่เนี่ยเรามีภาพให้ดูเนี่ยถนนสุขุมวิทนี่ถ้าติดมันก็ต้องติดเหมือนกันหมดแต่นี่มันไม่ติดอะเพราะว่ามันไม่มีไฟแดง ฉะนั้น ทุกถนนทั่วประเทศไทยทำถนนไร้ไฟแดงเนี่ยจะสะดวกปลอดภัย สมัยใหม่เนี่ยถ้ามีไฟแดงเนี่ยไม่ปลอดภัยนะครับเวลานี้รถพ่วงเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุทุกเดือนรถพ่วงมากเพราะตอนนี้บริษัทขนส่งเนี่ย เขาเปลี่ยน เปลี่ยนแบบรถเป็นรถพ่วง เอ่อเพื่อให้บรรทุกน้ำหนักได้มาก แต่ถ้ามีไฟแดงเนี่ย พอถึงไฟแดงเนี่ยเขาอาจจะเบรกไม่ทันเบรกไม่อยู่เขาก็จะอ้างว่าเบรกแตกทุกครั้งเลยเออ ฉะนั้น ทุกถนนทั่วประเทศ ยกเลิกไฟแดงใช้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าข้ามแยกแทนไฟแดง ไม่ต้องปิดถนนตอนก่อสร้างไม่ติดโบราณสถานชาวบ้านไม่คัดค้าน เพราะว่าทำนอกชุมชน การทำถนนไร้ไฟแดงเนี่ยไปทำยูเทิร์นนอกชุมชน ห่างสองกิโล ชาวบ้านก็ไม่เดือดร้อนนะครับ ทุกแห่งทำได้เหมือนกันหมดนะครับ ใคร บอกว่าไปทำถนนที่ไหนชาวบ้านก็คัดค้าน เพราะว่าไปทำในหมู่บ้านเขาไปย้ายบ้านเขา แต่ถ้าทำห่างชุมชน สองถึงสาม กิโลทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยชาวบ้านชอบแล้วก็ใช้ไฟแดงอัจฉริยะกลางคืนก็ให้ใช้เขาให้เขาใช้เขียวแดงตามปกติกลางวันก็ค่อยใช้ถนนไร้ไฟแดง ครับขอบคุณทุกท่านมากครับพิจารณาด้วยนะครับรถติดเพราะไฟแดงนะครับไม่ใช่เพราะว่ารถมากหรือถนนแคบนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ